ดูคำแรกกันก่อน与แปลว่า กับ คำนี้เป็นภาษาเขียนของคำว่า和เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเลย他和我他与我นี่เหมือนกันเลยแค่与เนี่ยเป็นภาษาเขียน อย่างเช่นตัวอย่างประโยคบอกว่า我喜欢吃水果与蔬菜蔬菜ก็แปลว่าผักฉันชอบกินผลไม้และผัก ก็คือ和นั่นแหละใช้เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนจากคำว่า和เป็นคำว่า与ต่อมา距离แปลว่าระยะทาง ระยะห่าง อย่างเช่นประโยคบอกว่า我们之间的距离很远之间แปลว่าระหว่าง เวลาที่เราเจอเตอะเราก็ต้องแปลจากหลังเตอะก่อนใช่ไหมเราต้องแปลคำว่า距离ก่อนก็คือ ระยะห่าง ระหว่างเราสองคนเนี่ยมัน ไกลกันมาก ต่อไปตาเจิ้นแปลว่าฉีดยา เจิ้นแปลว่าเข็มตาเจิ้นจะเป็น verb แปลว่าฉีดยา我需要打针来治疗疾病需要ก็คือต้องการใช่ไหม治疗ก็คือรักษา แล้วก็疾病แปลว่าโรคโรคภัยไข้เจ็บใดๆ治疗疾病รักษาโรค我需要打针来治疗疾病ฉันต้องการการฉีดยาฉันต้องฉีดยาเพื่อที่จะรักษาโรค ต่อไป效果แปลว่า ประสิทธิภาพ这种药的效果非常好ยาชนิดนี้ยาก็คือยาเนาะยาชนิดนี้效果ก็คือประสิทธิภาพ非常好ดีมากๆยานี้มีประสิทธิภาพดีมากๆต่อไป数量แปลว่าปริมาณหรือว่าจำนวนก็ได้ เพราะว่าคำว่าชู่เนี่ยแปลว่าจำนวนส่วนเลี่ยงเนี่ยแปลว่าปริมาณเพราะฉะนั้นรวมกันก็คือปริมาณหรือว่าจำนวนก็ได้นั่นเอง อย่างเช่น我们需要增加销售数量增加แปลว่าเพิ่ม เวลาที่เราเจอคำว่าเจิงเฉยๆเนี่ยมันก็แปลว่าเพิ่มขึ้นอยู่แล้วส่วนเจียก็แปลว่าเพิ่มเหมือนกันนั้นเจิงเจียมารวมกันก็แปลว่าเพิ่มเหมือนเดิมคำอื่นที่เราจะเจอคำว่าเจิงมีอะไรบ้างเช่นเจิงเจียเพิ่มขึ้นใช่ไหมเจิงจางก็คือโตขึ้นเติบโตขึ้น อันนี้หมายถึงตัวเลขนะตัวเลขเติบโตขึ้นมียอดมากขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอตัวคำว่าเจิงเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่กับอะไรก็ตามก็จะหมายความว่าเพิ่มขึ้น แล้วก็เซียวโชแปลว่าการขาย แล้วก็数量ก็คือจำนวนปริมาณเนาะ我们需要增加销售数量พวกเราจะต้องเพิ่ม จำนวนหรือปริมาณการขายก็คือเพิ่มยอดขายอะไรประมาณนั้นแหละ โอเคต่อไป决定决定แปลว่าตัดสินใจ我们需要决定下一步该怎么做下一步ก็คือสเต็ปต่อไป ขั้นต่อไป เพราะว่า步แปลว่าก้าวใช่ไหมสเต็ปการก้าว下一步คือก้าวต่อไปเราจะทำยังไง ขั้นต่อไปไกก็ย่อมาจากอิงกายเนาะ พวกเราต้องตัดสินใจว่าสเต็ปต่อไปเนี่ยควรจะทำยังไง ต่อไปอ่ะเจิ้งเจียเจอแล้วคำนี้เจิ้งเจีย แปลว่าเพิ่ม我们需要增加销售额เมื่อกี้เราเรียนคำว่า销售มาแล้วเนาะแปลว่าขายส่วนเอ๋อเนี่ยแปลว่า ยอดปริมาณ ปริมาณรวมยอดรวมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น销售ก็คือยอดการขายนั่นเอง พวกเราต้องเพิ่มยอดการขาย กลับมานะคะ มาเริ่มที่ข้อ86
你把窗户关了吗？
เก่งมากถูกต้อง
เอออันนี้ไม่มั่นใจ
ข้อนี้ยากอยู่
เออ หนึ่ง
1
15324หรือเปล่าคะ
3 2 4โอเค ลาจิ้น แปลว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะเดาเอาเหมือนจุยจินหรือเปล่า
เอาด้วยโอเค มาเดี๋ยวเรามาแปลกันลาแปลว่าดึง ส่วนจิ้นเนี่ยแปลว่าใกล้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลาจิ้นก็คือดึงให้เข้ามาใกล้กัน แล้วก็คำว่าหยู่ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนาะก็คือกับ人与人之间之间ก็คือระหว่างคำเมื่อกี้ที่เราเจอด้วย人与人之间ระหว่างคนกับคน手机โทรศัพท์เนาะแล้วก็距离คำที่เราเจอเมื่อกี้ก็คือระยะห่างระยะทางอ่ะมีเตอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างหลังเตอะต้องตามด้วยคำนามเราก็หาคำนามเพราะฉะนั้นก็คือมีคำนามคำเดียวคือ距离นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต่อกัน人与人之间的距离ระยะห่างระหว่างคนกับคนอ่ะคำนามก็ต้องขึ้นต้นประโยคเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า距离ไปตามหลังสิ่งนี้แล้ว手机ก็ต้องขึ้นต้นเลยหา verb ต่อ手机มันทำอะไรการกระทำของมันก็คือดึง拉近了เป็น verb ดึงอะไรล่ะดึงระยะห่างระหว่างคนกับคนถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ตามที่เราจับคู่ไว้เลย人与人之间的距离手机โทรศัพท์拉近了ดึงให้เข้ามาใกล้กันดึงอะไร人与人之间的距离ระยะห่างระหว่างคนกับคนโอเคต่อไปข้อ88
41235
1 2 3 5โอเค去年秋天秋天ก็คือฤดูอะไรฤดู
ฤดูใบไม้ร่วง
ถูกต้องฤดูใบไม้ร่วงโอเค去年秋天ฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วโอเคเรา我孙子ขึ้นต้นหลานของฉัน我孙子是出生是去年春天的โอเคอันนี้จะเป็นแกมมาของ是จุดๆ的 subject บวกด้วยชื่อเลยเพราะนั้น subject ประธานของเราในที่นี้ก็คือ我孙子แล้วก็ตามด้วยชื่อเลยและเรื่องอะไรก็ตามไปใส่ไว้ข้างในโอเค我孙子是去年秋天ฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว出生เกิดแล้วก็ค่อยปิดด้วยเตอะเวลาที่เราเจอมันมีชื่อกับเตอะมาอยู่ด้วยกันทั้งสองตัวแปลว่ามันเป็นแกมมาชื่อจุดๆเตอะเราต้องเอาชื่อเนี่ยไปไว้ตามหลังประธานเลยและมันจะมีกริยาอะไรก็ตามก็ใส่ไว้ข้างในชื่อจุดๆเตอะไม่ได้มีความหมายอะไรแค่เอามาเน้นประโยคเฉยๆพูดไม่พูดก็ได้
打针比吃药好效果。
吃药好效果打针比吃药好效果打针สลับนิดหนึ่ง打针ก็คือฉีดยาเนาะการฉีดยาเนี่ย อะไรของการฉีดยาประสิทธิภาพของการฉีดยาเนาะ打针效果แล้วค่อยเป็น比吃药好ดีกว่าการกินยาอันนี้เป็นแกมมาของปีเนาะการเปรียบเทียบ A B B แล้วก็ตามด้วย adjective A คืออะไร打针เพราะฉะนั้นเขาอยากพูดถึงประสิทธิภาพของการฉีดยาใช่ไหมก็ต่อกันเลย打针效果แล้วก็ตามด้วย B B B คืออะไร吃药กับการกินยา adjective คืออะไร好打针效果比吃药好
1423ค่ะ
4 2 3โอเคคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้หมดเลยเนาะ城市เมือง出租车แท็กซี่数量จำนวน决定ตัดสินใจแล้วก็增加แปลว่าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องเอาคำนามขึ้นต้นเนาะคำนามมี2อัน这个城市แล้วก็出租车的数量โอเคเราเอา这个城市เมืองนี้ขึ้นต้น แล้วก็ต้องตามด้วย verb ต่อverb มี2ตัวก็คือ决定ตัดสินใจแล้วก็增加เพิ่มเพราะฉะนั้นในที่นี้เราเอา决定มาขยาย增加ว่าเราตัดสินใจที่จะเพิ่มนะ ต่อกันเลย决定增加ตัดสินใจเพิ่มอะไร ก็เพิ่มจำนวนรถถูกต้อง这个城市决定增加出租车的数量เมืองนี้ตัดสินใจเพิ่มจำนวนของรถแท็กซี่
ตอบเอกับซี
A กับ C ใช่ไหมโอเคข้อ A 要ตัวเลี่ยนจากตรงไหน
บรรทัดแรก ตัวยื่นต้ง
ตัวยื่นตรงกับตัวเลี่ยนความหมายเหมือนกันโอเคและเจียนชื้อล่ะ
坚持ตอบตรงบรรทัดที่สี่ตรง一定要坚持。
ฉันเก่งมากมาสอบได้แล้วถูกต้องโอเคข้อ84กับ85
ตอบข้อบีค่ะ
แล้วก็
แล้ว แต่ว่าข้อสุดท้ายทำไม่ทันค่ะ
ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรอ่ะลิ้วเย่จากตรงไหน
หนูอ่านแล้วไม่มีความสอดคล้องกันก็เลยเดา
เดี๋ยวลองหาซิว่าน่าจะมีตัวเลขไม่น่าจะอยู่แถวๆนี้ไหม12月到第二年3月คือเดือน12ถึงปีที่2เดือน3ใช่ไหม แปลว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคือ稍微好一点ดีขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ในเลนส์นี้ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องอยู่ในเดือนอะไรบ้าง
เดือนสอง
เดือนสองถูกต้องโอเคเข้าใจไหมว่าทำไมถึงต้องตอบเดือนสอง
ค่ะ
ยังอยู่ไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวลองมาทำพร้อมกันเลยข้อสุดท้ายลี่เจียงหาคำว่าลี่เจียงก่อนซิอยู่ตรงไหน บรรทัดที่สองใช่ไหมลี่เจียง ดูซิอันไหนถูก
บรรทัดแรก
บรรทัดแรกอ่ะฮะโอเค สอดคล้องกับตัวไหนไหม A B C D อ่ะบอกว่าเจียวทง无论交通还是吃住都是最便宜的ไม่ว่าจะเป็น交通ก็คือการจราจรใช่ไหมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการ吃กิน住พักอาศัย都是最便宜的ก็ล้วนถูกมากเพราะฉะนั้นน่ะเขาพูดถึงว่าการจราจรอ่ะมันถูกใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะถึงข้อ A จะมีคำว่าเจียวทงแต่ว่าปูเปี้ยนแปลว่าไม่สะดวกผู้ฟังเปลี่ยนอ่ะเจียวทงปูเปี้ยนเจียวทงผู้ฟังเปลี่ยนเพราะฉะนั้นข้อนี้ A ตัดทิ้งไปก่อนเลย เหลือ B C D และเราต้องหาให้เจอ สองบรรทัดสุดท้าย 照书的照片质量会非常高质量แปลว่าอะไรรู้ไหม
คุณภาพ
คุณภาพโอเคถ้าถ่ายภาพออกมาแล้วคุณภาพจะเป็นไง非常高
คุณภาพสูง
แต่ข้อ D ด็อกบอกว่าอะไร不适合照相
是
适合ก็คือ เหมาะใช่ไหม
เหมาะ
照相照相แปลว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
照相มีคำว่าเจ้าถ่ายรูปนั่นแหละถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปหรือเปล่าคะ
ใช่照相机กล้องถ่ายรูป照相คือถ่ายรูปใช่不适合照相คือไม่เหมาะกับการถ่ายรูปแต่เขาบอกว่าถ้าถ่ายออกมาก็จะได้รูปที่เป็นไงคุณภาพสูงแปลว่าข้อ D ด็อกตัดทิ้ง เหลือ B กับ C ละ 游客很多นักท่องเที่ยวเยอะมากหรือว่า少数民族多ชนกลุ่มน้อยเยอะ
B หรือเปล่าคะ
จากตรงไหน
ถ้าไม่ใช่ C ก็น่าจะ B
ไม่ใช่ซีก็น่าจะโอเค บรรทัดแรกเลยไหนหาคำนั้นให้หน่อย หาคำที่แปลว่านักท่องเที่ยวเยอะมากให้หน่อยบรรทัดแรกเลย
เอ่อ 丽江
อือฮึ
嗯中อ๋อเห็นแล้วค่ะ
นะ旅游比较好เออลี่
หนูอ่านข้ามตอนทางหนูอ่านข้าม
เออเราอ่านข้าม ใช่ตอนแรกตอนที่พี่ถามว่าเห็นเขารีบเจียงไหมแล้วเราก็บอกว่าบรรทัดแรกก็นั่นแหละคำตอบอยู่บรรทัดแรกเลย <laughs> เออลี่เจียง 旅游
ผู้สาว
ใช่ถูกต้องแล้วก็เหรียญโตผู้เฉาคนไม่น้อยเลยคือคนเยอะนั่นเองลี่เจียงเนี่ยการท่องเที่ยวอ่ะดีแล้วก็ลี่เจียง一年四季四季ก็คือสี่ฤดูทั้งปีเลยสี่ฤดูคนไม่น้อยเลยคือคนเยอะนั่นเองถูกต้องโอเคนอกนั้นก็ไม่ต้องอ่านแหละ
ตอบข้อเอ
ข้อ A จากตรงไหน
ชาเตอร์เหินหงหรือเปล่าตรงข้อบรรทัดที่สอง
ที่สอง它的香味อันนี้ใช่ไหม
มันแปลว่าหอม
ใช่它很香香แปลว่าหอม味แปลว่ากลิ่น香味ก็คือกลิ่นหอม โอเคแล้วก็หาคำว่า植物ก่อนเนาะ植物แปลว่าพืช พืชชนิดนี้พืชชนิดนี้อยู่ตรงไหน ตรงนี้คำเดียวกันเลย这种植物พืชชนิดนี้แปลว่าคำตอบก็ต้องอยู่ใกล้ๆคำคำนี้อ่ะเขาบอกว่า会用它的香味引吸引来一些小动物吸引แปลว่าดึงดูด มาดึงดูดสัตว์เล็กๆมากมายอ่ะมันมีคำว่า香味它的香味กลิ่นหอมของมันแปลว่ามันก็ต้องทำไมหอม花很香กลิ่นหอม แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ไง并且特别香แล้วก็หอมเป็นพิเศษเลย它开的花比普通的花大很多ดอกไม้ที่มันบานออกมาเนี่ย ใหญ่กว่าดอกไม้ปกติแล้วก็หอมเป็นพิเศษด้วย กลิ่นหอมของมันเนี่ยก็จะไปดึงดูดดอกไม้เล็กๆมา然后把它们吃掉แล้วก็กินมันให้หมดเลย
ตอบข้อสี่
ข้อ C จากตรงไหน
把我的告诉你，把你的告诉我。
โอเค把我的告诉你把你的告诉我ฉันบอกคุณคุณบอกฉัน โอเคเขาบอกว่า这段的主要意思是ความหมายหลักๆของบทความนี้คืออะไร A บอกว่า要关心别人关心ก็คือเอาใจใส่ ต้องเอาใจใส่คนอื่น B 要多吃水果ต้องกินผลไม้เยอะๆ C 交流很重要交流คือการแลกเปลี่ยนการสื่อสาร การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมาก D 做事情要耐心耐心แปลว่าอดทน เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องอดทนโอเคเขาบอกว่า你有一个苹果คุณมีแอปเปิลหนึ่งลูก我有一个香蕉ฉันมีกล้วยหนึ่งลูก把我的给你เอาของฉันให้คุณ把你的给我เอาของคุณให้ฉัน每个人仍仅有一个水果ทุกคนเนี่ยก็มีผลไม้หนึ่งลูก你有一个想法คุณมีความคิดหนึ่งอย่าง我有一个想法ฉันก็มีความคิดหนึ่งอย่าง把我的告诉你เอาความคิดของฉันเนี่ยให้คุณ把你的告诉我แล้วก็เอาความคิดของคุณเนี่ยบอกให้ฉัน每个人就有了两个想法ทุกคนก็จะมีความคิดสองอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือ交流很重要ในการแลกเปลี่ยนกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถึงแม้ว่าเขาจะพูดถึง水果มี苹果กับ香蕉ถูกไหมแต่ถ้าเราอ่าน มันไม่ได้บอกว่าให้เรากินผลไม้เนาะมันให้เราทำอะไรเกยให้คนอื่นไปมีคำว่าเกยไม่ใช่吃เพราะฉะนั้นข้อ B ก็เลยตัดทิ้งจ้า โอเค
60ไม่แน่ใจนะคะ A B C ค่ะ
C 61ล่ะ
61 C cat B boy A ค่ะ
โอเคมาเฉลยกัน ข้อ60อ่ะเอา A ขึ้นถูกต้องเพราะว่าตั้นชื่อกับสวยอีขึ้นไม่ได้เนาะ ชาวบอกว่า这个公司的工资虽然不算很高อ่ะมีคำมาบอกใบ้เราอีกคือคำว่า虽然虽然ก็คือถึงแม้ว่า虽然คู่กับอะไรคู่กับตั้นชื่ออ่ะแปลว่าเนี้ยไม่ต้องแปลต่อและต่อได้เลยว่า B มาต่อ A เพราะฉะนั้น C ก็มี所以ปิดจบ所以มักจะอยู่ เป็นตัวสุดท้ายอยู่แล้วแต่ว่าไม่เสมอไปนะเราอาจจะต้องมาอ่านอีกทีแต่ว่าถ้าสมมติว่าทำข้อสอบไม่ทันอ่ะ所以มักจะอยู่อันสุดท้ายแต่บางทีมันไม่เสมอไปไง โอเคแล้วข้อนี้ตอบ A B C ถูกต้องอ่ะมาแปลกันเขาบอกว่า这个公司的工资工资คือเงินเดือน เงินเดือนของบริษัทเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่นับว่าสูง但是奖金很多奖金คือโบนัส แต่ว่าโบนัสเยอะมาก所以总的来说收入还不错。总的来说ก็คือโดยรวมแล้ว พูดโดยรวม总的来说แปลว่าพูดโดยรวม กล่าวโดยรวม收入ก็คือรายได้所以总的来说收入还不错ดังนั้นพูดโดยรวมแล้วก็คือรายได้เนี่ยไม่เลวเลย รายได้ดีเลย โอเค ไหนพี่แตงกวาอ่านให้ฟังหน่อย A B C
这个公司的工资虽然
不算不算
不算很高，但是奖金很多，所以总的来说收入还不错。
โอเค ถูกต้อง ต่อมาข้อ 61 เราเอาข้อ C ขึ้น我第一次乘坐飞机的时候心里害怕极了โอเค อ่ะ ทำไมเราถึงเอา C ขึ้นก่อน B เรามาลองมาอ่าน B B บอกว่า飞机起飞时ก็คือตอนที่เครื่องบินขึ้นเนาะ ส่วนข้อ C บอกว่า第一次坐飞机的时候ตอนที่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เหตุการณ์ไหนควรจะขึ้นก่อน ฉันนั่งเครื่องบินครั้งแรกกับเครื่องบินขึ้น อ่ะ ฉันก็ต้องไปนั่งเครื่องบินครั้งแรกก่อนใช่ไหม ต้องเกิดก่อนเครื่องบินขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา C ขึ้น อ่ะ ก็ลองแปลต่อ เขาบอกว่า我第一次乘坐คือโดยสาร飞机的时候เครื่องบิน心里害怕极了害怕ก็คือกลัว极了มากๆสุดๆเลย我第一次乘坐飞机的时候心里害怕极了ตอนที่ฉันนั่งเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยใจฉันเนี่ยกลัวมากๆเลย แล้วยังไงต่อจะเป็น A หรือ B ดี B บอก A บอกว่า后来这成了一个笑话ต่อมาเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องตลก ความกลัวกลายเป็นเรื่องตลกเลย มันก็ดูข้ามไปงงๆเนาะเราอ่านข้อ B สิ飞机起飞时ตอนที่เครื่องบินขึ้น我一直抱着前面的椅子不放抱ก็คือกอด ฉันก็กอดเก้าอี้ข้างหน้าเนี่ยไม่ปล่อยเลย อันนี้ดูเป็นเรื่องตลกไหมว่ากอดไม่ปล่อยเลย แล้วก็ค่อยบอกว่า后来这成了一个笑话ต่อมาสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าตลกตลก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเล่าตลกอ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ฉันกอดเก้าอี้นั้นกอดเก้าอี้ก็ต้องมาก่อน โอเค大家经常拿来开玩笑ทุกคนเนี่ยชอบเอามาล้อเล่นกันมา make fun พูดตลกกันก็เป็น CBA ถูกต้องโอเคอ่ะไหนพี่แตงกวาอ่านให้ฟังหน่อย CBA
哦，我第一次乘坐飞机的时候，心里害怕极了。极
后来
飞机飞机时飞
ถูกแล้ว
飞机起飞
十
时，我一直抱着前面的，一直不放不放。
嗯
后来这成了一个笑话，大家一
经常
帮啊，大家经常
拿
拿来开玩笑。
โอเคถูกต้องต่อมาข้อ62เขามีขึ้นต้นอะไรบ้าง甚至แปลว่าไปจนถึงขั้นนั้นไปจนถึงขั้นอะไรไปจนถึงขั้นไหนก็ขึ้นต้นไม่ได้成熟的标准อ่ะเป็นก้อนคำนามขึ้นต้นได้不同的人คนที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันก็อาจจะขึ้นต้นได้โอเคเรามาลองดูซิว่าอะไรน่าจะขึ้นก่อนมีคำว่า标准เหมือนกันเลย A 没有标准ไม่มีมาตรฐาน成熟的标准到底是什么？不同人给出的答案各不相同โอเคน่าจะเอา B ขึ้นก่อน B ดูเป็น topic 成熟แปลว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะอ่ะ标准ก็คือมาตรฐานเนาะ到底คือเป็นการถามเน้นถามย้ำตกลงแล้วสรุปแล้วแปลว่าจุดๆๆกันแน่成熟的标准到底是什么ไอมาตรฐานของที่เรียกว่ามีวุฒิภาวะเนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรมันคืออะไรกันแน่สรุปแล้วมันคืออะไรแล้วเอาผู้ถงเหรินขึ้นหรือเอา甚至ไปจนถึงขั้นมีคนพูดว่า มันคือ感觉ความรู้สึกแบบหนึ่ง มันเป็นแค่ความรู้สึกแบบหนึ่งอันนี้น่าจะขึ้นก่อนเนาะซีน่าจะขึ้นก่อน เพราะว่าต้องพูดถึงอะไรก่อน答案ก่อน到底是什么มันคืออะไรกันแน่อ่ะ答案คำตอบ不同的人คนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็给出的答案各不相同ก็จะให้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน甚至นี่ไงให้คำตอบที่ไม่เหมือนกันไปจนถึงขั้นอะไรไปจนถึงขั้น有人说บางคนบอกว่า那只是一种感觉มันเป็นแค่ความรู้สึกรูปแบบหนึ่งเฉยๆ没有标准ไม่มีมาตรฐานอะไรมาวัด เพราะนั้นก็เลยเป็น BCA เขาบอกว่า成熟的标准到底是什么？不同的人给出的答案各不相同，甚至有人说那只是一种感觉，没有标准。โอเค。